ยาวมานี่เลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เออ
คนบ้าเห็ด
ไล่ไปเรื่อยๆลูก
โอ้เจ้าของบ้านทาสีเองเลยวันนี้นะ ทำดีๆให้สวยๆนะคะ เจ้าของบ้าน
เออ
โอ้เจ้าของบ้านเก่งแต่ว่า หนูสรุปแล้วเอาห้องโน้นเหรอคะ เหรอให้พ่อห้องนี้เหรอ
เดี๋ยว
หนูจะได้อยู่ข้างหน้าเปิดหน้าต่างดูคนเดินไปเดินมาเหรอ
เปลี่ยนใจ
ยังคือหลายใจใช่ปะ
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนทำเสร็จเดี๋ยวเปลี่ยนใจอีกทีนึง ตอนนี้ยังไม่รู้อะ
เข้ามาอ้ายอยู่ตรงไหน
ฮะ ทำไหมเขายังไม่ได้ทารอบสองเลย น่าจะมีคนปีนแถวๆนี้แหละ
คนปีนอีกแล้วเหรอ
คนแถวนี้แหละ
เจ้าของบ้านปีนอีกแล้วเหรอ
ลอยเลอะๆนะ
เจ้าของบ้าน ทำดีๆนะขึ้นข้างบนนะไม่สวยนะ
อืม เออโอเคไล่ไปเรื่อยๆ
แต่ว่ายังไงคู่ว่าแถมสองอัน
สองหรือสาม
สอง
สองอันเองบอก
ไม่ให้จะถึงสามหรอก อย่าละเมอ
นี่มัน6-7 พัน
หกเป็นหมื่นก็ช่างแล้วเขาไม่ให้เนาะ ตุ้ยตุ้ยออกดีๆนะคะมันหยดนะ โอ้รุ่นนั่งเอาเลยเหรอ โอ้ โอ้ โอ้ระวังนะคะโอ้ โอ้
ห้องน้ำสะอาดจังเลยใครเป็นคนขัดเหรอ
พ่อเหรอคะ พ่อ
ใครเป็นคนถูห้องน้ำ
พ่อ
ไม่ใช่หนูเหรอ โอ้
เดี๋ยวมันจะกัด
ฮะ
เดี๋ยวมันจะกัด
เดี๋ยวเป็ดมันจะกัดเอาเหรอ พ่อใช้เป็ดเหรอ
ดูสิว่าจะเลอะเยอะแค่ไหน เอออย่าถึงข้างบนนะเอาแค่นั้นพอ ห้องน้ำสะอาดนะวันนี้ สะอาดทุกวันแหละ แต่ว่าวันนี้ไอ้ตรงโถมัน
พ่อซื้อนั่นมาแกซื้อที่ล้างห้องน้ำมาแล้วนู่นแกเอาไว้ข้างนอกนู่น
ขาว อ๋อ แกซื้อเป็ดมาแล้วบอก
ซื้อที่ถูกับ
ไม่น่าละทำไมมันถึงเงาจังเลย ก็ปกติเนี่ยมันจะมีคราบเหลืองตรงทาง ตรงเท้าเหยียบนะท่าน มาวันนี้เอ๊ะเงาผิดปกติ ไอ้ตรงนี้มันก็ไม่มีคราบเหลืองไงดู
พ่อล้างทำดีๆนะคะถูดีๆนะ
เงา ห้องน้ำเงาเลย เงาแวววาว
เข้าห้องน้ำก่อน ไปอ้วนฝากดูโทรศัพท์ด้วยนะ
เอาละโมจิเริ่ม อาการไม่ดีแล้ว เริ่มอาการบดี
ตาฝากดูโทรศัพท์ด้วยนะ
เดี๋ยวนั่งคุมงานโมจิก่อน เก่งมาก
ไอ้นี่เข้าใจเต็มอยู่
บ่เต็มบ่เต็มแต่อัน5005น่ะเต็ม
บอก ไม่ต้องออฟเอาตัวหันมันเคิงก่อน
โอเค โอเค
06จะเอา
เออแบบนั้นก็น่าจะสวยกว่า อย่าเลยนะ อย่าเลยเส้น เออ ถ่ายอีกหน่อยก็คล่องแล้ว
ไปซื้อ 65 จะได้เลขมาเลยใช้ เขาส่งให้บ่
เลข
ฮะ
มัว <laughs> เลขมัว ผมของผมมัน6364ผมก็เลยซื้อไล่อีกตัวหนึ่ง65
อืม
ก่อนจะของเพื่อนทาสีอยู่
ได้ทาสีสมใจแล้ว
ใจแล้วได้บ่เอาแล้วได้ห้องข้างล่างสิเอาห้องข้างหน้าแล้วได้ เจ้าของเพื่อนลายไฟขนาดเลย
อืม
ไปคนเข้ากับใครกายแทนบอก
ไปผู้เดียวครับ
ไปผู้เดียว
นะฝั่งนี้ต่อ ใกล้จะเสร็จแล้ว
แล้วแล้วบอกไอ้นิด
อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้ว
ไม่แล้ว
เอ้าเลือกข้าวยังข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเจ้าแล้วแล้ว
เจ้าเหลือให้น้อยนึง
ให้โมจิจัดการเลย เด็กหญิงโมจิ ที่จริงอะไรนะ เด็กหญิงอะไรนะ
เด็กหญิงธัญญา โพธิ์งาม
เด็กหญิงธัญญาโพงาม
โอ้ระวังระวัง
นามสกุลเหมือน ตลกชื่อดัง โพงามทุกท่าน
โอ้ทาสวยจังเลย
ดีนะ ไม่ใช่เด็กหญิงธัญญา เชิญยิ้มนะ โพงามนะทุกท่าน อาจจะมีเชื้อตลก
โอ้ย
อย่าเลยอย่าเลย
อีกนิดนึงพ่อกรอกน้ำรอ
ส่วนคุณพ่อก็
โอ้ โหโห
ไปซื้อน้ำมา เดี๋ยวที่เหลือผมก็จะกั้นนะ
โอเคคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ